มาบอกกล่าวกัน ความรู้ดีๆกันครับ ถ้าเราตกเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นจำเลยในคดีอาญานะครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดอย่าเซ็นรับทราบในเอกสารใดๆทั้งสิ้นครับ โดยเฉพาะยิ่งในชั้นพนักงานสอบสวนได้แล้ว
ถ่ายรูปรวมนะ
ถ้าเราไม่ได้กระทำความผิด อย่าไปเซ็นลงในเอกสารใดๆทั้งสิ้น
นะคะน้องๆยืนแบบนี้
รวมทั้งอย่าไปทำแผน
นะ
ประกอบคำรับสารภาพ อย่าไป
อ่านะคะ
ชี้ จุดหรือสิ่งของที่เขาว่าเรา
ขออนุญาตยืนชิดนิดนึงนะคะ
เป็นผู้กระทำความผิด หรือของนั้นเป็นของที่ กระทำความผิด เช่นยาเสพติด
เอาน้องๆนะคะจากสภาทุกๆคนเลยนะคะเข้าไปอยู่ในเฟรมได้เลย
อาวุธปืนวัตถุระเบิดหรืออะไรก็ตาม อย่าไปชี้ อย่าไปเซ็นในเอกสารใดๆทั้งสิ้นครับ ดังนั้นหากเราถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดทางอาญา ต้องรีบติดต่อนะครับ บิดามารดาหรือผู้ปกครองหรือผู้ซึ่ง เราไว้วางใจให้มาที่
อ่านะคะสวยงามค่ะ
สถานีตำรวจหรือจุดที่มีการ
อ่ะ ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวาน
ควบคุมตัวโดยเร็วที่สุดนะครับ
อ่า
ย้ำฮะ
หนึ่ง
อย่าลงลายมือชื่อในเอกสารในลายมือชื่อในเอกสารที่
สองสาม อ่าขอกดไลค์ค่ะหนึ่งรูปนะคะ
ไม่ได้เขียนข้อความใดๆ หรือลงลายมือชื่อในเอกสารที่มีการจัดทำสำเร็จรูป
อ่า mini heart mini heart อีกหนึ่งรูปนะคะ
แล้ว อย่าเขียนเด็ดขาดนะครับฝากกันไว้ฮะ ไม่ต้องกลัวฮะ ตำรวจต้องนำตัวเราส่ง
อ่าเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ศาลภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงฮะ ปฏิเสธ อย่าเซ็น
เดี๋ยวขึ้นรถนะคะเดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งนะคะ
อย่าชี้ และ อย่าจำยอมในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เดี๋ยวเรียนเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ปราศจากความเป็นธรรมเด็ดขาดครับ
ยังไง